อ่ะลบก่อนใจเย็นแล้วค่อยมารีวิวได้ไหม เดี๋ยวตักก่อนนี่ตักทองคำ <laughs> เดี๋ยวตักทองคำบอกให้นี่ รู้อยู่ว่าทรายมันใช้ดีน่ะใช่ไหมใช้ ทราย ทรายใช้ดีใช่ไหมชอบใช่ไหมพากันชอบใช่ไหม เนี่ยครับ ถือว่าไอ้นี่มากเลยนะฮะ จับจับไอ้นี่มากนะฮะจับ ของเสียของน้องได้ดีมากครับแล้วก็กลิ่นนะฮะไม่ค่อยมีนะ โชคอย่าต้วยมัวสิโชค <laughs> โชคจะรีวิวเหรออ่ะลงมาลงมารีวิวสิ เนี่ยรู้แล้วไอ้ตัวที่มันทำเลอะเนี่ยรู้แล้ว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  รีรีวิวจากสถานการณ์จริงเลยเนาะโชคใช่ไหม รีวิวจากสถานการณ์จริงเลยนี่ โชคบอก